สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Havoc สองพันห้า วัยร้ายวัยร้อน เรื่องราวของสองวัยรุ่นสาวบ้านรวยที่อยากจะเข้าแก๊งของกลุ่มค้ายา เพื่อหาความบันเทิงให้กับตัวเอง แต่มีกฎของการเข้าแก๊งอยู่ว่าต้องโดนผู้ชายโซเดมาคอมจำนวนคนตามลูกเต๋าที่ทอยได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่วัยรุ่นสองคนกำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่ตามภาษาเด็กโซเชียล สาวคนนี้เธอชื่อว่าเอลิสัน หรือนางเอกของเรานั่นเอง บ้านของเธอรวยมาก จัดว่าอยู่ในกลุ่มคนที่มีฐานะร่ำรวยเลยทีเดียว เธอกำลังให้สัมภาษณ์อยู่หน้ากล้อง ส่วนตากล้องคนนี้เขาชื่อว่าเอลิก เขากำลังทำสารคดีเกี่ยวกับวัยรุ่น หลังจากที่เขาสัมภาษณ์เอลิสันเสร็จ ก็หันไปถามโทบี้แฟนของเอลิสัน เกี่ยวกับเรื่องการตั้งแก๊ง พี แอล ซี ขึ้นมา แต่ยังไม่ทันได้สัมภาษณ์อะไรมาก วัยรุ่นอีกแก๊งหนึ่งก็เดินเข้ามาแล้วก็มีปากเสียงกัน จากนั้นไม่นานทั้งสองแก๊งก็ซัดกันนัวเนีย ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก สักพักเสียงรถตำรวจก็มา ทำให้ทั้งสองแก๊งต่างวิ่งหนีกันกระเจิงหัวซุกหัวซุน ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนของวันนั้น เอลิสัน โทบี้ และเพื่อนก็ได้จัดปาร์ตี้ขึ้นมา ในขณะที่ปาร์ตี้กำลังสนุกสนาน เอลิกก็ยังถ่ายวิดีโอและสัมภาษณ์คนในงานอยู่เหมือนเดิม โทบี้และเอลิสันได้แยกตัวออกมาที่รถ และก็จัดการโซเดมาคอมกันอย่างเร่าร้อน ตัดมาที่ตอนเช้าเอลิสันกลับมาที่บ้าน แต่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลย เธอเหลือบไปเห็นโน้ตที่แปะอยู่เอาไว้ข้างตู้เย็น ในโน้ตเขียนว่าให้เธอไปกินข้าวกลางวันกับพ่อของเธอที่ทำงาน เอลิสันกับพ่อของเธอไม่ค่อยจะสนิทกันสักเท่าไหร่ ด้วยความที่พ่อของเธอไม่ค่อยมีเวลาให้ ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืน เอลิสัน โทบี้ พร้อมเพื่อนอีกสองคน ขับรถออกมาเล่นกันตอนกลางคืน ในถนนย่านคนรวย ขับไปขับมากันจนเบื่อ โทบี้เลยคิดแผนอะไรแปลกๆออก โดยการขับรถไปที่ทางตอนใต้ ที่เป็นถิ่นของพวกแก๊งขายยา และพวกค้าของเถื่อน พอมาถึงทั้งสี่คนก็ตื่นเต้นมาก เพราะมันต่างจากที่ที่ทั้งสี่คนอยู่กันราวกับฟ้ากับเหว ที่นี่ดูน่ากลัวมาก หลังจากขับไปสักพัก พวกเขาก็ได้ไปเจอกับแก๊งค้ายาแก๊งหนึ่ง ชายคนนี้มีชื่อว่าเฮกเตอร์ เขาเป็นหัวหน้าแก๊ง โทบี้ได้พูดคุยและตกลงซื้อกัญชลีกัน หลังจากซื้อขายกันเสร็จยังไม่ทันออกรถไปไหน โทบี้ก็เกิดคิดว่ากัญชลีมันได้น้อยเกินไป กับเงินที่เขาจ่ายมันไม่คุ้มกัน และเขาก็โชว์เก๋าเปิดประตูรถลงไปจะไปเอาเรื่องเฮกเตอร์ แต่ก็ต้องสลดเพราะเขาดันไปเจอกับคนจริง เฮกเตอร์ชักปืนออกมาจ่อหัวโทบี้ โทบี้รู้สึกกลัวมากๆจนเยี่ยวแตกใส่กางเกง เอลิสันเลยเข้ามาขอร้องกับเฮกเตอร์ และเฮกเตอร์ก็ยอมปล่อยตัวโทบี้ไป ไปพร้อมกับตบเกรียนไปหนึ่งที ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาโทบี้ก็มาถึงที่โรงเรียนและทักทายทุกคนคุยเล่นกับเพื่อนของเขาเหมือนเมื่อวานไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักพักเอลิสันก็เดินเข้ามาหาโทบี้พร้อมกับพูดคุยเรื่องเมื่อวานแล้วก็ปลอบเขาโทบี้รู้สึกอับอายมากแต่ก็ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรเพื่อนๆของเอลิสันก็เดินเข้ามาและชวนไปเที่ยวกลางคืนตัดมาที่ตอนกลางคืนเอลิสันและเพื่อนก็ได้คุยกันและเริ่มรู้สึกเบื่อการเที่ยวกลางคืนแบบเดิมๆเอลิสันก็เลยปิ๊งไอเดียออกมาและชวนเพื่อนๆไปชุมชนทางตอนใต้ที่เป็นถิ่นค้ายาที่โทบี้ไปมาเมื่อวานเอลิสันก็ได้พาพวกสาวๆไปหาเฮกเตอร์พอไปถึงเฮกเตอร์ก็ได้ชวนไปร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันแก๊งสาวๆก็ตอบตกลงทันทีแบบไม่ต้องคิดเลยตัดมาที่งานแก๊งเอลิสันเดินเข้ามาก็เป็นจุดเด่นทำให้คนมองกันทั้งงานเพราะลุคของพวกเธอเป็นคนรวยแตกต่างจากคนในย่านนี้มากทั้งสี่คนได้แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางในงานและพูดคุยกับผู้ชายในงานและเพื่อนสาวของเอลิสันคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเอมิลี่เมื่อเอลิสันเห็นเอมิลี่เริ่มเมาเลยรีบเข้ามาขอตัวพาเพื่อนกลับและออกจากงานไปก่อนกลับเฮกเตอร์ได้เดินเข้ามาชวนเอลิสันไปร่วมงานปาร์ตี้อีกครั้งโดยงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมอัลลาวาโดตัดภาพมาที่บ้านของเอลิสันในเช้าวันต่อมาเอลิกมาหาเอลิสันเพื่อจะถ่ายงานของเขาให้เสร็จ เอลิกได้ถ่ายไปที่โน้ตที่ติดอยู่ตรงตู้เย็นและเอลิสันก็ได้บอกว่าโน้ตพวกนี้คือการสื่อสารของครอบครัวของเธอเพราะไม่ค่อยจะมีเวลาได้อยู่ด้วยกันเอลิกก็เลยถามจี้ปมไปว่าเพราะปัญหาครอบครัวเลยทำให้เอลิสันต้องเข้าแก๊งเพื่อสนุกไปวันๆหรือเปล่าเมื่อได้ยินแบบนั้นเอลิสันก็โมโหมากและแก้เผ็ดเอลิกโดยการยั่วยวนเขาค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นและถามเอลิกว่าจะโซเดมาคอมกับเธอไหมแต่ด้วยความที่เอลิกเป็นเด็กเนิร์ดเกินไปเลยสั่งให้เอลิสันใส่เสื้อผ้าซะและก่อนที่เอลิกจะกลับบ้านเขาบอกกับเอลิสันว่าเขาไม่เคยเห็นใครเป็นคนขี้เหงาเท่าเธอมาก่อนเลยทำให้เอลิสันรู้สึกเจ็บมากแล้วก็พูดไม่ออกตัดภาพมาที่เอลิสันได้ขับรถมาที่ชุมชนค้ายาอีกครั้งเพื่อจะมาหาเฮกเตอร์และสิ่งที่เปลี่ยนไปคือเธอพยายามแต่งตัวให้เหมือนคนแถวนั้นและเธอก็ได้เจอกับเฮกเตอร์เฮกเตอร์พาเธอเดินชมเมืองย่านชุมชนแถวนั้นแต่แล้วแก๊งของเฮกเตอร์ก็ได้โดนตำรวจจับและเอลิสันก็โดนจับไปด้วยตัดมาที่โรงพักเอลิสันกำลังนั่งหน้าเศร้าในห้องขังอยู่ตำรวจก็มาเปิดประตูเรียกบอกว่ามีญาติมาประกันตัวแล้วหลังจากกลับมาบ้านเอลิสันก็ได้ทะเลาะกับพ่อและแม่อย่างหนักพ่อถามเธอว่ามีปัญหาอะไรทำไมไม่มาคุยกับเขาเอลิสันด้วยความที่โมโหก็ตอบกลับไปว่าทำอย่างกับพ่อจะมีเวลามานั่งคุยอย่างนั้นแหละเมื่อแม่เห็นว่าทั้งพ่อและเธอกำลังเถียงกันอย่างรุนแรงเลยขอให้ทั้งสองคนหยุดตัดภาพมาที่โรงเรียนโทบี้เดินเข้ามาหาเอลิสันและถามว่าเธอไปที่ชุมชนค้ายานั้นมาหรอแต่เอลิสันไม่ยอมตอบและเดินหนีไป ต่อมาในตอนกลางคืนเอมิลี่มานอนที่บ้านของเอลิสันทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันและเอมิลี่ได้ถามถึงเรื่องการโดนจับและเรื่องชุมชนค้ายานั้นเอลิสันบอกว่าเธอสนุกมากและชอบเฮกเตอร์กับชุมชนนั้นมากๆเอมิลี่เลยขอร้องให้พาเธอไปบ้างมาทางฝั่งของเฮกเตอร์ตำรวจก็ได้ปล่อยตัวเขาและเพื่อนๆออกมาเพราะไม่เจอหลักฐานการทำความผิดอะไรเลยตัดภาพมาวันต่อมาเอลิสันได้พาเอมิลี่มาที่โรงแรมอัลลาวาโดตามคำชวนของเฮกเตอร์พอไปถึงทั้งสองคนก็นั่งดื่มกันกับแก๊งของเฮกเตอร์หลังจากกินไปสักพักก็เริ่มเมาเอลิสันกับเอมิลี่ก็ได้ขอเข้าร่วมแก๊งของเฮกเตอร์ด้วยแต่เฮกเตอร์บอกว่าแก๊งนี้มีกฎถ้าอยากจะเข้ามาก็ต้องทำตามกฎโดยการทอยลูกเต๋าได้กี่แต้มก็ต้องโดนผู้ชายโซเดมาคอมเป็นจำนวนคนตามจำนวนแต้มที่ได้ทั้งสองคนก็เลยตอบตกลงแต่ขอเป็นคนเลือกผู้ชายเองและทั้งคู่ก็เริ่มทำการทอยลูกเต๋าเอลิสันทอยได้หนึ่งแต้มส่วนเอมิลี่ทอยได้สามแต้มทั้งคู่เริ่มเลือกผู้ชายที่จะมาโซเดมาคอมกับพวกเธอเอลิสันก็เลือกเฮกเตอร์และเอมิลี่ก็เลือกคนในแก๊งอีกสามคนตัดมาที่ในห้องเอลิสันก็ได้เริ่มบรรเลงโซเดมาคอมกับเฮกเตอร์แต่ยังไม่ทันถึงไหนก็เหมือนเธอจะได้สติว่าเธอไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้และได้ขอร้องให้เฮกเตอร์หยุดและเดินมาเรียกเอมิลี่กลับบ้านแต่เอมิลี่ก็ไม่ยอมกลับและบอกว่าเธอจะทำต่อพร้อมกับไล่ให้เอลิสันกลับไปก่อนเฮกเตอร์เลยบอกว่าให้ลูกน้องพาเอลิสันออกไปแล้วก็ทำการลุมโซเดมาคอมเอมิลี่เอลิสันไม่ได้กลับบ้านไปแต่ว่านั่งรอเอมิลี่อยู่ที่หน้าห้องระหว่างที่นั่งรอก็ได้ยินเสียงเอมิลี่ร้องขอความช่วยเหลือขึ้นมาเธอเลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยเฮกเตอร์และเพื่อนๆในแก๊งก็รีบแต่งตัวเดินออกไปสาเหตุที่เอมิลี่ร้องขอความช่วยเหลือก็เพราะว่าหลังจากทำไปสักพักเธอก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาทั้งคู่ก็เลยขับรถกลับบ้านตัดภาพมาที่วันต่อมาเอลิสันมาหาเฮกเตอร์อีกครั้งและทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันอย่างหนักเอลิสันถามเฮกเตอร์ว่าเมื่อคืนทำไมถึงทำแบบนั้นกับพวกเธอเฮกเตอร์บอกกับเธอว่ามันคือสิ่งที่พวกเธอต้องการไม่ใช่หรอในระหว่างที่ทั้งคู่เถียงกันอยู่ก็มีผู้หญิงคนนึงเดินออกมาจากห้องพร้อมเปลื้องผ้าอยู่และเรียกให้เฮกเตอร์เข้าไปเอลิสันเห็นแบบนั้นตกใจมากและเฮกเตอร์ก็ยังตอบกลับไปอีกว่าคิดว่าฉันหลงเสน่ห์เธอหรอเมื่อได้ยินแบบนั้นเอลิสันก็ทำตัวไม่ถูกแล้วก็เดินออกมาตัดมาที่เอมิลี่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจว่าเธอถูกข่มขืนและตำรวจก็ได้ไปตามจับเฮกเตอร์เข้าคุกทำให้เพื่อนๆในแก๊งของเฮกเตอร์โกรธมากและจะไปแก้แค้นเอลิสันกับเอมิลี่ตัดมาที่ฝั่งของโทบี้และแก๊ง พี แอล ซี ของเขาก็โกรธมากที่แก๊งชุมชนค้ายาของเฮกเตอร์มาหยามกับคนของเขาและได้ให้เอลิกมาอัดวิดีโอไว้ต่อมาเอลิกก็เรียกเอลิสันให้มาดูคลิปที่พวกโทบี้จะไปแก้แค้นชุมชนค้ายาเมื่อเห็นแบบนั้นเอลิสันก็ไม่รอช้ารีบโทรหาโทบี้บอกเขาว่าเอมิลี่ไม่ได้โดนข่มขืนแต่เธอสมยอมเองโทบี้ไม่เชื่อก็ตัดสายเอลิสันทิ้งเอลิสันเห็นท่าไม่ดีก็เลยไปหาเอมิลี่ที่บ้านพอไปถึงบ้านของเอมิลี่เธอกำลังยืนคุยกับพ่อแม่อยู่เอลิสันก็เดินเข้าไปบอกว่า โทบี้กับแก๊งของเขากำลังจะไปแก้แค้นให้เอมิลี่ และได้บอกความจริงทั้งหมดให้กับพ่อแม่ของเธอรู้ว่าเธอไม่ได้โดนข่มขืน เอมิลี่โกรธมากที่เอลิสันมาพูดแบบนี้ เลยตัดเพื่อนกับเอลิสันไปเลย จากนั้นเอมิลี่ก็เดินไปที่ห้องน้ำและล็อกประตูจะฆ่าตัวตาย ด้วยความที่เอลิสันสนิทกับเอมิลี่มาก รู้ใจกันไปซะทุกเรื่อง เธอได้กล่อมให้เอมิลี่ใจอ่อนจนได้ ตัดมาทางฝั่งของโทบี้เมื่อบุกมาถึงรังของแก๊งเฮกเตอร์ ก็เจอผู้หญิงสองคน เพราะไม่มีใครอยู่เลย โทบี้และพวกเลยตัดสินใจขับรถกลับ แต่ระหว่างทางก็ได้เจอกับแก๊งเฮกเตอร์ขับรถสวนมา แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น จบลงไปแล้วสำหรับเรื่อง Havoc สองพันห้า วัยร้ายวัยร้อน เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย